<laughs> นั่งให้กำลังกำลังใจช่างนะ อันนี้ช่างก็กำลังแกะเอาซิงค์การ์ดจอออกนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเอาไปจำหน่ายเป็นบอร์ด แล้วก็เมนบอร์ดประมาณนู้นนู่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 นเมนบอร์ดมีอยู่ประมาณห้าสิบใบที่คัดออกมา ก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้ช่างก็นั่งแยกไปค่ะ ส่วนบอร์ดวิงวิงช่างเขาก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ขาย <laughs> ใช่ไหมช่าง อันนี้ช่างเขาก็แอบนั่งแกะไป มือดำเมี่ยงเลย เอาอุ้ยแกะ รุนแรง รุนแรง
พัดลมเก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำอะไร
พัดลม ช่างบอกพัดลมเก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำอะไร จะแกะแล้วก็ขายแค่บอร์ดใช่ไหมช่าง เนี่ยเนาะ มันเงียบจัดเนี่ยเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร นั่งเก็บขยะขาย <laughs> งานช่างไม่มีก็นั่งเก็บขยะขายไป ดู บอร์ดก็ได้อยู่เยอะอยู่นะ ห้าสิบกว่าใบ คัดออกมาที่ว่ามันเก่ามากๆแล้วอะแบบไม่ได้แบบใช้จริงๆอะมันก็มีอยู่ประมาณห้าสิบใบ ทำไปเล่นไปนะ ก็เห็นเงินอยู่นะ เออ ขายหมดนี่ก็รู้เรื่องอยู่นะ เห็นตะเห็นเงินอยู่ เอาช่างก็แกะไป ช่างแยกชิ้นส่วนดูมือช่าง ดำปีหลีเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ฝนตกทุกวัน ตกไม่พอเงียบอีก แอบปกติก็เงียบอยู่แล้ว ดันฝนมาตกอีกเนาะ บรรยากาศแบบเงียบเหงามากเลย คนไม่มีเงินน่ะเนาะ เราก็เลยต้องมานั่งเก็บ นั่งเก็บซากขายเนาะ แต่ซากก็เป็นเงินอยู่นะ อันนี้บอร์ด บอร์ดเขาก็รับซื้ออยู่ประมาณใบละ มันมีหลายราคา เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ แล้วแต่ว่าบอร์ดเราเป็นประเภทไหนเนาะ มันก็จะได้ราคาตามบอร์ด ห้าสิบกว่าใบก็เป็นเงินอยู่เด้อ แม่เอาเรื่อง <laughs> ช่วงนี้ต้องประจบช่างหน่อย <laughs> ช่วงนี้ต้องประจบช่างหน่อย ช่าง ช่างเหมือนช่างจะมีเงินแหละช่วงเนี้ย ต้องประจบช่างนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ส่วนแบ่ง เราก็ให้กำลังใจกำลังใจช่างไปช่างก็แยกชิ้นส่วนไป เพราะช่างเขาต้องการเอาเอาซิงค์พวกนี้เก็บไว้ใช้เนาะ เขาก็จะแยกขายแค่บอร์ด นี่มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็แยกแยกเอาซิงค์ออก แล้วก็ขายแค่บอร์ด บอร์ดการ์ดจอก็ประมาณมีอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบใบเนาะไม่เยอะ แต่บอร์ดเมนบอร์ดอะที่คัดออกมาที่ว่าจะเอาไปขายก็ประมาณห้าสิบกว่าใบห้าสิบหน่อยๆก็เป็นเงินเป็นทองอยู่เด้อทำไปเล่นไปเนาะช่างใช่ไหมช่างโอ้ยใช่ไหมช่าง <laughs> ช่าง ช่าง แบ่งให้ด้วยนะช่าง อยากได้อ่ะ ขอส่วนแบ่งหน่อยนะช่าง ช่วงนี้ก็ต้องเกาะติดช่างหน่อย เดี๋ยวช่างไม่แบ่ง อืม ไปละ ไม่กวนช่างละ ยังไงช่างต้องให้ส่วนแบ่งอยู่แล้วล่ะ